Cyber City Digital Life สนับสนุนโดย COMTODAY นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่าย อ่านได้ทุกคน
Business Plus Magazine Print and Digital กลับมาในช่วงที่ 2 กับรายการ Cyber City นะครับ เรามาพูดคุยถึงแอปพลิเคชันที่มาส่งเสริมการท่องเที่ยวกันต่อครับกับ SEE THRU Thailand ครับคุณรองครับ
ครับผม
อยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่า
ครับ
ที่มาที่ไปของ SEE THRU Thailand คืออะไรครับ
SEE THRU Thailand เนี่ยก็จะเป็น mobile app นะครับที่เขาเรียกว่า
ครับผม
Augmented Reality นะครับจุดเด่นของ SEE THRU Thailand เลยเนี่ยก็คือทำให้ข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
อย่างเช่นพอเรายก app ตัวนี้ส่องไปในสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์เนี่ย
ครับผม
เขาก็จะ เอารูปสมัยก่อนขึ้นมานะครับ 40-50 ปีสมัยก่อนว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยย้อนไปเมื่อสัก
อ๋อครับ
40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับในขณะเดียวกันก็จะให้
อืม
ตัวหนังสือขึ้นมานะครับให้เราสามารถได้อ่านได้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสถานที่ตรงนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวเองเนี่ยเข้าถึงนะครับข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวได้ดีขึ้นแล้วก็รู้ถึงประวัติศาสตร์นะครับว่าความเป็นมาเป็นไปของสถานที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นยังไงครับผม
ครับผม อืม อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับ ก็คือเหมือนเป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจกับสถานที่แห่งนั้นมากขึ้นเพราะว่ามันมีความตื่นตาตื่นใจมากขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่
แล้วในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน SEE THRU Thailand นะครับในเนื้อหาข้างในล่ะครับมีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ เนื้อหาข้างในจริงๆแล้วเนี่ยก็จะอยู่ใน ข้อมูลนะครับของสถานที่ท่องเที่ยวเป็นหลัก
ครับ
นะครับซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราก็ได้จากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับอย่างเช่นททท.กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้
อืม ครับผม
นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรมีความสำคัญอย่างไร
อือฮึ
นะครับที่สำคัญก็คือว่าสามารถที่จะเอาภาพเดิมๆเนี่ยเอามาให้เราดูได้
อืมครับผม
นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเห็นเฉพาะตึกที่มันอยู่ต่อหน้าเรา
อะฮะ
ถูกไหมฮะในการที่ใช้
ครับผม
app ตัวนี้มันก็จะเห็นภาพในอดีตนะครับเดิมนี่เป็นยังไงมีการบูรณะแล้วเปลี่ยนแปลงไปยังไงสภาพแวดล้อมข้างๆเปลี่ยนอย่างไร
อืม ครับ นี่ผมนึกภาพตามเลยว่าถ้าเกิดเราไปยังโบราณสถานบางแห่งที่ปรักหักพังแล้วอะไรแบบเนี้ยฮะแล้วก็มาเจอกับแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเราจะได้เห็นภาพเก่าๆสมัยก่อน
ครับ ครับ แล้วก็ทำให้ข้อมูลจากเดิมเนี่ยฮะสามารถส่งถึงกับนักท่องเที่ยวได้โดยตรงนะครับมีความน่าตื่นเต้นในการที่จะอ่านแล้วก็เข้าถึงข้อมูลได้มากกว่า
อืมครับผม ครับผมแสดงว่าตอนนี้เนี่ยมีทั่วประเทศไทยแล้วที่สามารถพร้อมใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้
ตอนนี้ ทำอยู่ในเริ่มต้นใน10จังหวัด
อืมครับผม
นะครับก็ เริ่มต้นในจังหวัดเล็กๆก่อนนะครับอย่างจันทบุรีต่างๆเหล่านี้
ครับ อือฮึ
นะครับซึ่งก็เป็นจังหวัดที่เรามีข้อมูลในการท่องเที่ยวน่าสนใจ นะครับเราก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วในอนาคตเราก็จะขยายไปเพิ่มมากขึ้น
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยความคาดหวังของทางซีป้าที่มีต่อไม่ว่าจะเป็น 2 Top หรือว่า
ครับผม
SEE THRU Thailand เนี่ยครับความคาดหวังจริงๆแล้วในการทำแพลตฟอร์มและก็แอปพลิเคชันตัวนี้ครับ
ครับ ความคาดหวังจริงๆก็อาจจะย้อนกลับไปที่นโยบายของภาครัฐนะครับที่พูดถึงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับใน2โครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เราตามดำเนินการเนี่ยก็จะเป็นการ
ครับ
ตอบสนองนะครับต่อนโยบาย digital economy อย่างชัดเจนนะครับก็คือว่าการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยไปใช้นะครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับภาคอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับท่องเที่ยวเองเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมหลักนะครับที่ประเทศไทยเองเนี่ยมีความ
ครับ
สำคัญมากนะครับ
ครับผม
การนำดิจิทัลไปใช้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอย่างใน TrueTop เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของช่องทางการตลาดนะฮะทำให้ขายได้ทำอะไรได้นะครับแต่ในขณะที่
ครับ
SEE THRU THAILAND เนี่ยมันเป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบของการที่ทำให้นักท่องเที่ยวเองเนี่ยสนใจในสถานที่ท่องเที่ยวมากกว่า
ครับผม
นะครับสามารถเข้าถึงประวัติศาสตร์ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้การที่เราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากขึ้น
อืม
เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงได้มากขึ้นได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับผมโอเคครับตอนนี้เราคงจะได้ทราบถึงจุดประสงค์ของการทำไม่ว่าจะเป็น
ครับ
True Top แล้วก็ C2 Thailand นะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมีธรรมมากๆที่มาให้ข้อมูลกันนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ส่วนช่วงหน้านะครับเรากลับมาอัปเดตข่าวดีๆกันครับ
Cyber City Digital Life.